สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงชาวราศีมีนหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ช่องนี้เราจะเป็นการดูดวงอ้างอิงการแบ่งลัคนาตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สำหรับใครที่ยังต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ และสามารถติดต่อลูกตาลได้นะคะ ที่ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลยค่ะ สำหรับ ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้และเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การดูดวงจะเป็น ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ จากหน้าไพ่ไพ่แรกของคุณคือตัวของ Six of Pentacles ค่ะ Devil นะคะ Four of Pentacles Seven of Cups นะคะ Ten of Pentacles Three of Swords นะคะ Justice The Fool เอ่อ Ten of Wands และใบสุดท้ายคือ Judgment ค่ะ ปีนี้เนี่ยตันมองว่าเป็นปีที่คุณนะคะจะเอ่อเจอพบเจอความจริงนะคะ เจอเรื่องต่างๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ในเรื่องของการงาน Six of Pentacles นะคะ จะเป็นช่วงเวลาปีนี้เนี่ยมันเหมือนทำงานแล้วเหมือนทำบุญนะคะ มันเหมือนแบบทำงานเราต้องเสียสละงานเราอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยมีทั้งเอ่อ Ten of Wands นะคะ เป็นเป็น The แบกในเรื่องของการทำงานมาพอสมควรค่ะ แต่การทำงานครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะ มันก็เลยอาจจะต้องเสียสละตัวตนนะคะ เสียสละอะไรหลายอย่าง บางทีเนี่ยงานอาจจะยุ่งมากจนจนทำให้เราอาจจะละเลยในเรื่องของครอบครัว ละเลยในเรื่องของสุขภาพ อันนี้ก็ต้อง balance กันนิดนึงนะคะ Justice ขึ้นมาค่ะ ใครนะคะแบบต้องการงานใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาสในการเซ็นสัญญาต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะได้งานเงินที่ดี แต่ว่ามันเหมือน Devil ขึ้นมาเนี่ยงานมันก็จะหนักมากนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คุณควรจะลอง compare กันดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณได้รับนะคะ เงินที่ได้รับกับผลตอบแทนผลตอบแทนที่ที่ได้ค่ะ กับงานที่ทำอะค่ะ มัน balance กันไหม เพราะว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ยตามมองว่างานมันหนัก แล้วก็อาจจะมี toxic ในที่ทำงาน อันนี้ต้องบอกก่อนนะ Three of Swords เนี่ยอาจจะมีคนติฉิน มีคนนินทา หรือมีคนพูดอะไรไม่ดีใส่เราอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะได้ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ บางทีอะค่ะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณมีหลายอย่างที่อยากทำนะคะ แล้วก็อาจจะเจอเรื่องอะไรที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่ามันเหมือนแบกรับอะไรมาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ Judgment ขึ้นมาค่ะ เป็นปีแห่งการแบบตัดสินใจ ปีแห่งการประกาศว่าคุณจะเอาอยัางไง บางทีอะค่ะ ผลลัพธ์ต่างๆที่คุณเจอนะคะ เรื่องอะไร เรื่องราวต่างๆเนาะ แต่อยากบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ มีคนเคยกล่าวไว้นะคะ สิ่งที่เอ่อ เอ่อ เรียกว่า เกิดขึ้น มันอาจจะทำให้คุณรู้ รู้สึกอกหักเสียใจ รู้สึก เอ่อ ท้อแท้อะไรก็แล้วแต่ เป็นความจริงที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเพื่อให้เราอ่ะได้ไปต่อในอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ Judgment เนี่ย ปีนี้คุณจะเห็นธาตุแท้ของคนในการทำงานนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การเงินนะคะ ปีนี้ก็คือจริงๆเงินเข้าเยอะค่ะ แต่ว่าคุ้มกับผลลัพธ์เอ่อผลกับงานที่เราทำไหมนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับทำเราใช้ทำงานมาแล้วเหมือนเราเอาเงินไปให้คนอื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องกลับมาพูด เอ่อ กลับมารักตัวเองก่อนนะ Six of Pentacles เนี่ย เราให้คนอื่นยืม หรือว่าเราให้คนอื่นมากเกินไปไหม แล้วมันทำให้เราเสียใจหรือเปล่านะคะ Devil ขึ้นมาค่ะ แต่มองว่าเงินขาเข้าของคุณอ่ะ คุณทำเต็มที่ คุณแบกเต็มที่ คุณทำให้เต็มที่เลย แต่ขาออกต่างหาก หรือว่ามีคนที่แบบว่าพยายามจะมาหลอกลวงนะคะ ระวังพวกสแกมเมอร์ไว้นิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของการหลอกลวงต่างๆเนาะ หรือว่าการอกหักเสียใจในเรื่องของการเงินเนี่ย มันอาจจะเจอความจริงอะไรหลายๆอย่างที่เจ็บปวด หรือว่าดีลต่างๆที่แบบเคยมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะถึงเวลาในการแบบตัดสินนะคะ บางทีการเงินนะคะ สิ่งที่เอ่อไพ่อะอยากให้ยอมรับก็คือตัวของ Four of Pentacles อะใช้เงินแบบพอดีตัวนะ บางคนบอกว่าใช้ <laughs> ใช้ปกติก็ไม่ได้ใช้ใช้จ่ายอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนอะเป็นหนี้เหมือนกับ เรียกว่าเป็นหนี้อุปถัมภ์หรือว่าแบบใช้หนี้แทนคนอื่น หรือแบบว่าเออแฟนมีปัญหาแล้วก็เอาเอาเงินไปใช้ให้อะค่ะ แต่ถามว่ามันเป็นผลดีกับเราไหม เราต้องกลับมาตัดสินใจตัวเองนะ Judgment เนี่ยมันคือเป็นไพ่กลางๆสำหรับตาลอะทุกอย่างมันขึ้นเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณ Judgment อะผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ถ้าเราเสียสละคนอื่นแล้วว่า รักคนอื่นได้อะตันมองว่าแต่อย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วย ถ้าการการเหมือนกับการมีเงินแล้วเราไปให้คนอื่นแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะ อย่าลืมที่จะแบบมีเผื่อไว้ตัวเองนะ สุดท้ายแล้วอะคนที่สำคัญที่สุดอะก็คือตัวเราอย่าทำให้แบบตัวเองท้อแท้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีแรงหาตังค์เนาะ ถัดไปนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ย ปีนี้จริงๆอยากให้พักก่อน มีโอกาสจะเจอเนื้อคู่นะ แต่ว่ามันดู energy ไม่ดี เหมือนเขาเองอาจจะมีลักษณะของมือที่สาม หรือว่ามีแบบรักซ้อนอะไรอย่างงี้กันอยู่ หรือเราเจอเขาในวันที่มันไม่ใช่อะค่ะ คู่อะจริงๆแล้วอะในในความเป็นจริงแล้วมันมีโอกาสได้แบบปีอ่าในชาติภพหนึ่งอะมีอาจจะมีเนื้อคู่ได้หลายคนได้ แต่อยากให้กลับมา เอ่อโฟกัสนะคะที่เรื่องของตัวเองก่อน กลับไปอยู่กับเพื่อนก่อน คือถ้ามีความรักแล้วเขาอาจจะให้เงินให้ให้แบบความรักกับเรา แต่ว่ามันมี part ที่ทำให้เราเจ็บปวด เขาอาจจะเป็นคนรักที่ toxic อาจจะทำให้เอ่อเป็นดูเป็นคู่เวรคู่กรรมอะดูมันเป็นเหมือนเป็นคู่จริงๆนะ แต่เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ที่มาแบบชดใช้กรรมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาเลยมองว่าถ้าเอ่อไม่เหนือบ่ากว่าแรง อยากให้คนโสดของชาวราศีมีนเนี่ยกลับมารักตัวเองให้มากก่อน โฟกัสที่ตัวเอง มันอาจจะมี choice ต่างๆเข้ามา แต่มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าการดูดวงครั้งนี้มันเป็นดูดวงแบบ general reading เนาะ มันมันไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงสำหรับใครพิเศษเนี่ย มันก็เลย ไม่ได้บอกว่าทุกคนที่อยู่ในราศีมีนจะต้องแบบเจอเรื่องอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครต้องการแบบลงในส่วนตัวเนี่ยก็ทักมันมาได้เดี๋ยวดูแลตรงนี้ให้นะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของความรักของคนที่มีคู่เนี่ยปีนี้ก็ต้องระวังนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นการดูดวงแบบ general reading เนาะ ถ้ามุมตรงเนี้ย ถ้า Devil หรือว่า Three of Swords ในหมอดูหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันมีเรื่องของมือที่สาม มีเรื่องของเอ่อการอะไรที่แบบทำให้เรื่องที่เราเสียใจได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับตาแล้วอ่ะ คือถ้าดูจากหน้าไพ่ดูดีๆอ่ะ มันไม่มีการจบนะเออความรักอะความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะ เอ่อ ตาลมองว่ามันจะมีการพยายามกลับมามีความเรื่องของความสัมพันธ์บางทีอะคนที่มีอะอาจจะเป็นเราก็ได้ เราอาจจะฮอตเราอาจจะแซ่บอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีคนอื่นๆ มี choice อื่นๆที่เข้ามา แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องโฟกัสที่ตัวเองว่าเป้าหมายปลายทางของเราอยากมีครอบครัวไหม และตาลเชื่อว่าครอบครัวเป็นพลังขุมพลังที่ดีสำหรับคนที่เป็นชาวราศีมีนเนาะ เดือน เอ่อ ปีนี้สิ่งที่ขึ้นมาคือการเสียสละการให้อภัยนะคะ ในมุมของตาลเนี่ย ตาลมองว่า Three of Swords กับ Devil ค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการมีมือที่สามก็ได้ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของหัวใจคำพูดที่บาดใจกันหรือความหึงหวงนะคะ แต่มองว่าความรักอะจริงๆอะ Ten of Pentacles รักอะเป็นครอบเป็นพลังขุมพลังที่ดี สร้างโอกาสสร้างเงินให้กับคุณด้วยซ้ำไป หรือคนรักก็สาย support นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการแต่งงาน แต่มันมีภาวะของความหึงหวงนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ระวังไว้นิดนึง ปีนี้ความรักอาจจะ ชัดเจนว่าค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้แบบ flow ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งสำคัญอะมันเป็นบททดสอบว่าคุณยังรักหรือเปล่า แล้ว Judgment ใบสุดท้ายค่ะ มันเป็นไพ่กลางๆนะ เลิกก็ได้ ไม่เลิกก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเรา Judgment เนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสิน ทีเนี้ย การให้อภัยอะมันไม่ได้แปลว่า มันมาสิ่งที่ตันเห็นนะตันเห็นคือความให้อภัยแล้ว Judgment เนี่ยด้วยความว่ามันเป็นไพ่กลางๆเนี่ยอยากบอกอย่างอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งเอ่อไปต่อได้หรือบางคนนะคะอาจจะแบบว่าเลือกที่จะแบบเลิกลาก็ได้นะคะแต่ว่าจะจากกันด้วยดีนะคะตัวของ Judgment เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมันเป็นการตัดสินใจที่ถี่ถ้วนอย่างที่บอกว่าโดยรวมอ่ะอาจจะหลายๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอาจจะให้โอกาสในการไปต่อแต่อย่าลืมที่จะ แก้ไขด้วยนะคะ Devil เนี่ยมันเป็นภาวะหึงหวงก็ได้หรือเป็นภาวะที่แบบมีคนอื่นอะมาสนใจคนของเราถ้ามาดูจากรากฐานที่แบบว่าเราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นบางคนอาจจะทำงานหนักจนหางานหาเงินจนลืมเอาใจใส่คนรักนะคะเรามาดูดวงเนี่ยเรามาดูดวงล่วงหน้าถ้าสมมุติว่าเราเราเจอเจอเจอเคสแบบเนี้ยค่ะเราเราต้องกลับไปเจอคำทำนายแบบเนี้ยเราจะต้องกลับไปกลับไปดูแลคนของเรา ของเราให้ดีนะคะ เรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้อภัยกันแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ ในมุมของเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนนี้อยากให้ระวังความเครียดวิตกกังวลนะคะ เรื่องของโรคหัวใจนะคะ เรื่องของความน้อยอกน้อยใจนะคะ ต่างๆเนาะปรับ balance ของร่างกาย บางคนแบกอะไรไว้เยอะค่ะ เครียดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ judgment เนี่ยต้องดูเรื่องของบางคนเขามองว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่สำหรับตาลแล้วเนี่ย judgment ของตาลเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคที่แบบมาจากพฤติกรรมนะคะ เบาหวานความดันนะคะ ไขมันต่างๆเนาะคือถ้าเราปรับพฤติกรรมต่างๆ มันจะแก้ไขได้นะคะ แต่อยากให้ระวังเรื่องของโรคหัวใจไว้หรือว่าเอ่อ เป็นเรื่องของแบบการน้อยใจเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ความเครียดสูงมันเอฟเฟกไปทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเออก็ระวังเรื่องพวกนี้นะคะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ ปีนี้เนี่ยอยากให้ลองทำบุญกับเรื่องของการเอ่อลงศพนะคะ การทำบุญด้วยการบริจาคเลือดนะคะ การทำบุญให้กับเอ่อเรื่องของมูลนิธิเรื่องของโรคมะเร็งต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นการทำบุญเรื่องของสถานที่นะคะ สถานที่ต่างๆ เป็นศาลก็ได้ หรือว่าจะเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะ ก็จะเป็นผลดีให้เป็นการทำเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้นะคะแต่อย่างที่บอกมาตลอดค่ะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุปการีคนที่เลี้ยงดูคุณมานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอด Tarot by Luktan ได้นะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย